ลักษณะของเกาะสมุยเนี่ย ถ้าภูมิประเทศเหมือนท้องกระทะ หงายอยู่ แล้วบนนี้มันเกิดน้ำทั้งนั้นมีน้ำมีป่า อุดมสมบูรณ์มาก โอ้ย เมื่อก่อนแหล่งน้ำเนี่ยมันสุดยอดมากเช่น น้ำตกหินลาดน้ำตกหน้าเมือง น้ำตกหน้าเมืองนี่เราไป ที่หมู่บ้านสวนทุเรียนที่ถนนใหญ่นะได้ยินเสียงน้ำที่มันตกลงมาเลย แต่ตอนนี้ในท้องกระทะนั้นน่ะมันหมดป่ามันหมดผมกลัวอยู่อย่างหนึ่งถ้าแล้งสัก3 เดือนติดต่อเนี่ยน่ากลัวจะไม่มีน้ำใช้ เรื่องระบบน้ำเนี่ย เราทำอยู่แล้วเพราะต้องการน้ำไป รด ทุเรียน สูบขึ้นไปใช้บนโน้นเนี่ย ที่มีน้ำทุกแห่งผมก็ทำขวาย เลี้ยงปลาทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงไปร่วมด้วยครับ แต่ที่นี่มันเดินคิดดูว่าเราน่าจะทำอะไรใช้สักอย่าง เลย ไปบอกน้องชายว่า ช่วยมาดู ขวายให้หน่อย ผมจะทำไฟฟ้าพลังน้ำเขา น้องชายผมเขาเป็นช่าง พอมาดูแล้ว ผมว่าทำได้ไหมถ้าทำแบบนี้ เขาว่าได้ ว่าเราช่วยกันทำเพื่อจะ เอาพลังน้ำนี้มาปั่น ทำไฟฟ้าพลังน้ำเพราะเป็นขวายไม่ใช่มีน้ำตกที่สูงสูง ขนาดนี้ก็ได้แค่1 กิโลวัตต์ แค่1,000 วัตต์ไม่มาก มากกว่านั้นมันทำไม่ได้เพราะว่าพลังน้ำมันน้อยแรงน้ำมันน้อย ที่เกาะสมุยผมอยากให้มี เจ้าของสวนนั้นทำกันแบบนี้ เล็กๆน้อยๆก็ได้ เพื่อจะชะลอน้ำไว้ก่อน อย่าปล่อยทิ้งอย่างเดียว